สบายดีเด้อปลาลุงก่อนปะบุญจีไปเนื้อป้าบัตสนามาซิลุกเขาก่อนหลดเด้อลูกมึงหลดเด้อจจ๊โอ้ยใจ่เกือบจะแน่วนึ่งอันน้งกดหย่างหย่างเลยเจ็บตีนเหรอเจ็บตีนได้ไห่ไปเปลี่ยนเจ็บตีนมาลูกฮะ บ่ S <S อบ่อังเทอยนมันเห็บมาบ่หนิประชุมกันมันเห็บมาปสมกันก็เผื่อไปเราจะรอออกมาพี่ด้อยเนาะเพื่อนตกกันที่นี่กอเดี๋ยวออกมาแช่ด้ Tìm ừ. hôm ngang bạn chỗ chưa chịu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  chưa luôn nó

ติด่ะอตเตะชอบใช้เกิดซือหาลาเรียนเอมอือโอคือห้าเกิดนะไปติดกัเขาไปตามติะดติเป็นน้หอวดอะัตีนกันติดเป็นน้ำมันปะเตะตีนเป็นน้ำ <laughs> nào cửa, ra nhà nha, tất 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 tẹt Chép tất Chép tất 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 chép bao, chép tất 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 chép, tất tất chép แต่แพงไงมีทุกอย่างนี่มาเบิงสะกอนซื้อแลนยิบพอมล้ว

อะไรนะเฮ้ยไปหาสิบพี่นะของก็ของแขกอะมี่แต่มาสิบเป็นเบอรอใหญ่แสดงอิ่ด่ายแบบยังดูฮะ Chị có, chị có ấy, chị có. Cái này còn nguồn luôn Nó khá là khá là đi nó Nó nổi, không nhảy nữa Mặt tự Nó sẽ chị cần Hả? Đây.

Hehehe. <laughs> 2ปี5เดือนไปเด้อไปดูป่ะ Han cợp hà này cơm chị bằng chị bằng cợp hân anh em đã hơi em em cụ thể em em hơi mình em tệ con đấy cô em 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 พี่เจ้าเราไปอยู่อ่ะเอออยู่ต่วพวัวเล้ไปลุกไปเอาอะไรเงถอนเงยถอนเนี่ยวัวยาเอะยาอะยชื่อๆไปรอรอถาอาไปสไปรอถาได้อาเด้อปลุกไปไปไปเกไป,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 ไป ได้ย <listed> ผ <l ok oi> ูก <profession> ผ <Wit default> ูไกบของดินมาผูข้างหน้าไปย่างนั้นไม่ดุตกคอแล้วค่ะ ตึ้งนะสสือเกือบขาดตัวกระดูกตัวพอน่ะใส่เสือบ่ะมีแต่ตัวงามๆดึงไปเรื่อยดูกระไรไปๆสิไปหอยซสือบอมา

โอ้ยมันนมันน้อยงามอยู่แต่มันน้อยต้องเอาเบอใหญ่กนี้จะเสียงามๆขาบานงมาค่ะ อ่าทองชื <t od il |ms|> ่อสงไงนะข่าวกับคนเลยผนมัขอบคุณค้าอานได้ไหมขอบคุณข่าก่อนขอบใจอานได้ไหมขอบใจเอตีอ้าเหนยของตัวป้าป้าป้าื่อกินออกปปดี๋ยวไม่กนแ้วปาไปี่ไปพี่มาพ่อมกี่มั้ยใช่คะคนชิเบะปากได้คนบินได้ เฮ้มยม่มองได้ไหมด้สงลุงแล้วเลสุดง,งามๆริซื้อสินี่เป็นปีใช่ไหมแต่ว่าโมิซื้อสินี่เป็นปีแล้ววะ เองหิวข่าวแล้วบัดลองหิวข่าวเอาบัดไข่หน่อยเอารวก็ทำชุกบ้อนี่นะไข่ไข่ธรรมดานี่บอมันเป็นไข่ดุกบอเนไข่ดุกนดุกไข่รดานเอาเอาไข่ธรรมดา้วบอเบนเอาไข่ดุกไดู้ายเอาเอาา ซุกระบอนอ่ะนะอันนี้ซุกระบอันน้นเกระดูกงถึนะกระดูกงเนาะานุกทาจะเรียงเองเปล่านี่ตาตาะโอ้ข่าวกำบลินอาเกิบลูกละ คือขาวแต่เสียเนาะครับสี่สิบห้าน,นีเสียงยนะังมาชื่อเมย์ยังเปิดนา้าตู้พืชยาเพราะว่าจิ้มยายาม, <laughs> มะหวะัดปลาทูนี่ดูนี่จิม้มมะหวัตตะ ว้าวปาสนาจิเพร์บลูกอย่ายาใช่ลูกอย่าให้กวนะบราจะนั่งกินนะเราจอกคู่กันเลยอาเมียนไหเด้อมาเมียนหเด้อดจอเออองดมาแล้วมาแล้วกะเียบกองอาถวยนึงขอขอถ้วยน้อยหนเลกแบ่งนาก่อน จำอม่จมีอนะไรักหน่อยนะจ้างนะางน่ยกินเซนมีกินไก่ลงไปสานองย่นี้จุกไปวาดจินเปียกพ่เนเปียกปะกินรเปียกนี้คิงสองาดเต็มวฝาซเออคุมจุดทำข้วงีขันเก่า แนะ่ๆแม่งกินเบ็ดอับมาเลยพอหน่อยแนาะอ่ะเฟอร์เด้อพี่น้องไงกินเฟอร์กินเฟอร,อร์มาพี่กินเฟอร์ไปขึ้นกินเเต,นนเ,เตียว เอาอันกินเพอเนาะพอ,อ,อแล้วกินพอดีอนั่นน้ำปาแชลายก็ได้อ,อ่อนนะ,ะเป่ากันแล้วลูกเด้อ ไม่คิูกับเนอลูกอ่ะกินหมกินไหมโอ้กินเป็กับเป็นเก่งๆอบมอือขีลวดี้เบิ่เบิ่งไหนมันสำกันอาเอาขี้ันเ 谢谢。 là chị Nó đấy, nhà, Nó ngon rồi, <laughs> nữa mấy <không> <laughs> <Chọc rồi. cười> เคียมเหลกตี๋มอน,นี่ไม่ปิดนะกินหมอน้ขอขาวผัดกุ้งบ้า้อาวกับกุ้งบ้าวคู่ของเนี้ยนี่ก็กินชีแล้วบิดเปียววิเปียวอยู่ในกระดาฮะน่นน่นก็กินนั่นเน แฉมแห้งเหรอฮะอ่ะกินน้ำดิกินน้ำดิบ๊วยเหลาใช่ปะการมักผิดงามแท่งงามว่านฮะคุย เย็นะลูกเย็นะบอสท่านอยากไดกินนะต้องซือว่าเค็มมันล่ง เอาว่าไม่จิ <c ười> <c ười> ้มแข่าเอาว่าขอมาคุณจิ้มแข่าก็เป็นเนาอย่างน้นเนาะเบิรงมันคาแเขวอ่างมั้ แล้วชอบเก็บเท่ากันหมดพริกน้องเนาะป้าป้าสรคลิปนี้ไงเจ๋อยก็จะขอจบคลิปเพียงชนี้ก่อนพากันเลาะตลาดน้องเนาะหาชิ่อเกือบเกือบขาดเลยราชนาได้สวยงามตัวหนึ่งอ่าพันซื้อให้ป้าป้าแล้วสบายดีเด้อป้าลุงไปดีกันหนุ่มเก่งหเว้ย